ตอนที่ 26 แย่งชิง ฉินซูเหลียนเต็มไปด้วยความสงสัย หน่วยล่าสัตว์ก็เช่นกันพวกเขามองด้วยความสงสัยไปที่ฟางเจิ้งจือที่กำลังแบกตะกร้าใบใหญ่เดินเข้ามา เจิ้งจือไหนละธนูของเจ้าละ ข้าทิ้งมันไว้ที่บ้าน แล้ว ดาบละ ข้าไม่ได้เอามันมา สมาชิกของหน่วยล่าสัตว์ต่างพูดไม่ออก เขาจะไปล่าสัตว์หรือไปถูกล่ากันแน่ เจิ้งจือไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอกเมื่อเจ้าขึ้นไปบนภูเขาเจ้าต้องหลบอยู่ข้างหลังเจ้าต้องมีประสบการณ์ก่อนอย่ารีบร้อนเมื่อเข้าไปในป่าเข้าใจไหม ชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าเป็นทรงกลมอ้วนท้วมเล็กน้อยเดินเข้ามาหาและเอามือวางลงที่บ่าของฟางเจิ้งจือ เขาคือรองหัวหน้าหน่วยล่าสัตว์ของหมู่บ้านภูเขาทางใต้ ติงฉินซาน นับตั้งแต่ที่หลี่จ้วงฉานเข้าไปยังหอแห่งเต๋าเขาก็ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นรองหัวหน้าหน่วย แล้วคนที่เป็นหัวหน้าละ แน่นอนมันเป็นของหัวหน้าหมู่บ้านเสมอ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นไปบนภูเขามากกว่า10 ปีก็ตาม ข้าเข้าใจแล้วข้าจะไม่วุ่นวายหลบอยู่ข้างหลัง ฟางเจิ้งจือตอบออกไปด้วยท่าทีใสซื่อ สมาชิกหน่วยล่าสัตว์ตกตะลึงทันใดนั้นก็หัวเราะออกมาเมื่อเขารู้ว่าฟางเจิ้งจือทำลายหินลงได้ด้วยหมัดเปล่าพวกเขาต่างสงสัยในตัวของเด็กชายอายุ7 ขวบนี้ ใช่ที่สำคัญไปกว่านั้นพวกเขาต่างคาดหวังว่าพรสวรรค์ของเด็กชายนั้นจะเป็นประโยชน์กับหน่วยล่าสัตว์ แต่ตอนนี้พวกเขาล้วนแปลกใจ ยังไงเขาก็เป็นเด็กอยู่ดี ติงฉินซานถอนหายใจเบาๆ หัวหน้าหมู่บ้านเมื่องอไปก็เช่นกันเขาออกมาส่งหน่วยล่าสัตว์ที่ลานหมู่บ้าน เห็นฟางเจิ้งจือแบกตะกร้าใบใหญ่ไว้เขาไม่มีทางเลือกได้แต่ส่ายหัวไปมา ใช้ประโยชน์จากหมอกในยามเช้าหน่วยล่าประมาณ10 คนเดินไปตามเส้นทางเล็กๆที่อยู่หลังหมู่บ้าน ตรงไปยังภูเขาคังหลิงอย่างรวดเร็ว ฟางเจิ้งจือก็เช่นกันเขาเดินตามหลังหน่วยล่าสัตว์พร้อมกับแบกตะกร้าใบใหญ่ไว้บนหลัง ยอดเขาสูงพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้โบราณและพุ่มหญ้าหนาทึบคำพูดที่ว่ามีอันตรายซ่อนอยู่ทุกแห่งดูไม่เป็นเรื่องเกินจริง มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ของฟางเจิ้งจือที่อาศัยอยู่แต่ในเมืองมาตลอดชีวิตที่ผ่านมา การได้เห็นป่าไม้หรือภูเขาเป็นเรื่องที่หาได้ยากมาก เขามองไปทางซ้ายที่ขอวาทีพร้อมเดินฮัมเพลงไปเบาๆ พวกหน่วยล่าสัตว์ต่างมองไปที่เขาและยิ้มออกมา พวกเขารู้สึกว่าฟางเจิ้งจือนั้นไม่ได้เป็นนักล่าแต่เหมือนมาเดินเที่ยวเล่นมากกว่า แต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากยังไงเขาก็ยังเป็นเด็กการมาขึ้นภูเขาครั้งแรกคงเกิดความอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดา ในขณะที่พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ1 ชั่วโมงก็ผ่านไปท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นพวกเขาใกล้ถึงตีนเขาคังหลิงแล้ว มันเป็นที่ประจำที่พวกเขามักจะล่าสัตว์กัน อย่างแรกตรวจดูกับดักว่าจับตัวอะไรได้บ้างไหม ติงฉินซานรีบออกคำสั่ง ได้ หน่วยล่าสัตว์รีบลุกขึ้นทำตามคำสั่งในทันที ฟุบ ทันใดนั้นเสียงของลูกศรแล่นผ่านอากาศก่อนที่จะปักลงตรงหน้าของหน่วยล่าสัตว์ นั่นใคร ติงฉินซานเป็นคนแรกที่รู้สึกตัวเข้าจ้องมองและกวาดตาไปทางพุ่มไม้ที่ขึ้นอยู่อย่างแออัด หน่วยล่าสัตว์คนอื่นๆหยิบดาบออกมาและจัดแถวเป็นวงกลม ฟางเจิ้งจือนั้นถูกให้ยืนอยู่ตรงกลางของวงกลม 555 ข้าคิดว่าจะเป็นสัตว์ป่าใครจะไปคิดว่าจะเป็นคนของหมู่บ้านภูเขาทางใต้ ชายวัยกลางคนสวมเสื้อหนังสีเขียวเดินออกมาจากป่าทึบแขนของเขาเมเส้นเลือดปูดนูนออกมาบนใบหน้ามีรอยแผลเป็นลึก พวกเขามาจากหมู่บ้านภูเขาทางเหนือ จางหยางปิงที่นี่คือเขตของหมู่บ้านทางใต้ ทำไมคนของหมู่บ้านทางเหนืออย่างพวกเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ หลังจากพูดจบจางหยางปิงเริ่มขยับตัว ติงฉินซานจำเขาได้อย่างรวดเร็วเข้าขมวดคิ้วมือที่จับดาบยังไม่เก็บมันลงยังคงถือมันไว้ที่หน้าอก เขตแดนของหมู่บ้านทางใต้ 555 ข้าได้ยินมาว่าหมู่บ้านภูเขาทางใต้ถูกหมาป่าเพลิงไฟโจมตี ข้าคิดว่าพวกเจ้าจะไม่ออกมาล่าสัตว์แล้วเสียอีก จางหยางปิงหัวเราะออกมา จางหยางปิงคนของหมู่บ้านภูเขาทางเหนือมาที่นี่เพื่อจะแย่งสัตว์จากกับดักของพวกเรางั้นหรือ เมื่อฉิงติงซานเห็นจางหยางปิงอยู่ที่นี่เขาก็รู้ถึงเจตนาของพวกนั้นในทันที เจ้าหมายความว่ายังไงแย่งเหยื่อไปจากเจ้างั้นหรือ มันเป็นของภูเขาคังหลิงมันมีคำว่าภูเขาทางใต้เขียนติดไว้อยู่หรือไงกัน 555 ถ้าเจ้าเข้ามาคงรู้นะว่าจะเป็นยังไง หลังจากพูดจบจางหยางปิงเริ่มขยับตัว หยุดอยู่ตรงนั้น วางมือออกจากเหยื่อของพวกเราซะ สมาชิกของหน่วยล่าสัตว์ยืนขึ้น เหยื่อ โอ้ ข้าลืมไปพวกเราจะต้องเก็บสัตว์ที่อยู่ในกับดักแถวนี้สักหน่อย แต่ถ้าเจ้าอยากได้มัน อย่างนั้นลองถามดาบข้าดูหน่อยไหมละว่ามันจะอนุญาตไหม จางหยางปิงหัวเราะออกมาก่อนจะหายตัวเข้สอไปในพุ่มไม้ พวกเจ้ามองอะไรกันอยู่ละเข้ามาสิ หมู่บ้านภูเขาทางใต้ ฮ่าฮ่าอย่างพวกเจ้าคงไม่มีปัญญาหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า คนจากหมู่บ้านภูเขาทางเหนือบางคนหัวเราะเยาะออกมา รองหัวหน้า หมู่บ้านภูเขาทางเหนือจะหยามกันมากไปแล้ว จัดการพวกเขาเถอะ เมื่อชาวหมู่บ้านภูเขาทางใต้เห็นเหตุการณ์นี้พวกเขาเริ่มโกรธเกรี้ยวในทันที ไม่ พวกเราทำไม่ได้พวกเขามีคนมากเกินไปและพวกเรายังมีคนที่ยังไม่หายดีจากอาการบาดเจ็บอยู่ ถ้าพวกเราคิดจะต่อสู้ต้องเกิดการสูญเสียเป็นอย่างมากแน่ ปิงฉิงซานกำดาบที่อยู่ในมือแน่น แต่ว่าเหยื่อของพวกเราจะถูกพวกนั้นเอาไปแล้วนะ สมาชิกในหน่วยพูดออกมาด้วยความไม่พอใจ อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกทุกคนค้นดูรอบๆบางทีพวกมันอาจจะหลงเหลืออะไรไว้ให้บ้าง ปิงฉินซานพูดออกมา รับทราบ ท่านลุงฉินซานข้าจะไปเก็บสมุนไพรสักหน่อย ทันใดนั้นฟางเจิ้งจือพูดออกมา เก็บสมุนไพร จะเก็บไปให้พ่อเจ้าหรือ เจ้าช่างเป็นเด็กดีเหลือเกินงั้นอย่าออกไปไกลจากตรงนี้และรีบกลับมาก่อนที่จะมืดเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว ฟางเจิ้งจือพยักหน้าและวิ่งออกไปในทันที เด็กคนนี้ วิ่งเร็วจริงๆ รองหัวหน้าวันนี้เป็นครั้งแรกของเจิ้งจือบนภูเขาถ้าเขาหลงขึ้นมาละ การที่เขาได้เข้าร่วมหน่วยล่าสัตว์เขาต้องได้รับความยากลำบากบ้างอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่กลับมาก่อนฟ้ามืดพวกเราค่อยตามมาหาตัวเขา ตอนนี้การล่าสัตว์นั้นสำคัญที่สุด รับทราบ